ค่ะสวัสดีค่ะแล้ววันนี้เรามาตำแตงกันอันนี้ใส่พริกแห้งกับกระเทียมลงไป ค่ะก็ตามด้วยมะเขือเทศ มะเขือเทศนี่ก็สองลูก ตำแตงอันนี้เป็นแตงลูกใหญ่นะคะเป็นแตงที่ได้มาจากทางเหนือ ค่ะก็ใส่ลงไปอันนี้สองลูกมะเขือเทศ ค่ะอันนี้ก็ถั่วฝักยาว ใส่ลงไป ค่ะน้ำตาลปี๊บนิดนึง น้ำปลาช้อนหนึ่ง ค่ะผงปรุงรสหนึ่งหนึ่งช้อนแล้วก็ ปลาร้า ปลาร้าสองช้อน สองทัพพีนี้นะคะ ค่ะแล้วก็คลุกให้มันเข้ากัน ค่ะเสร็จแล้วก็ใส่แตงลงไป พอคลุกแล้วเข้ากันแล้วก็ใส่แตงแตงที่เราสับเอาไว้นะคะสับแบบ มะละกอ ค่ะใส่แล้วก็คลุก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  ค่ะแค่นี้ก็ได้กินแล้ว แตงก็อาจจะหวานหวานนิดนึงนะคะ ค่ะตักใส่จานได้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าววันนี้กินข้าวกับตำแตง นะคะเมื่อกี้ วันนี้มีตำแตงมีน้ำพริกกะปิ ค่ะแล้วก็ผักเยอะแยะ ค่ะนี่ นะคะผัก อืมแล้วก็มีปลาทอด กินข้าวกัน ตำแตง อืม อร่อย แตงแบบนี้นะคะ แตงใหญ่ๆแบบนี้ แตงนี้อร่อยมาก มันจะกรอบ อืม ปลาส้ม อืมอร่อยจัง อืม อืม มะเขือ มะเขือพวง กินเนี้ย เป็นกับน้ำพริกกะปิ กับปลา จะจอ ข้าวเจี๊ยบ อืม อืม นี่ผักกาดดองผัก อืมอร่อย ขมิ้นขาว อืม ทอด กินแบบนี้ได้เลยไม่ต้องมีข้าว ตำแตง ตำเนี้ย ตำแตง กินข้าวมือ อืม อร่อย อร่อยมากเลยมะเขือพวง ชอบกิน อันนี้มันแก่ ถ้าแก่ไม่อร่อย ต้องกินแบบอ่อนๆ กินข้าวกับตำแตง ติดต่อหลายวันแล้ว มีรากงอก ติดต่อ ข้าวหมดจานแล้ว บ๊ายบาย